นิยายเรื่อง วิวาห์อลเวง โดยทิพเกสร บทที่3คุณจันแจ่มอารมณ์ไม่แจ่มใสเหมือนชื่ออีกต่อไป เพราะบัวรินคนงามก่อกวนเอาไว้นั่นเอง เธอแสดงความหงุดหงิดออกมาอย่างเปิดเผยเป็นอันมาก และเธอก็กระแทกเสียงระบายออกมากับนางมณี คนสนิทที่เป็นญาติห่างๆ แต่โดยอายุนั้นนับเป็นน้อง และนางมณีนับว่าเป็นคนสนิทสนมรู้ใจรู้ดีไปหมดทุกเรื่อง ที่เธอกระทำวันต่อวัน ทำไมตาชาวีต้องไปชอบแม่คนนี้ด้วย ท่าทางราวกับจะมาเหยียบหัวฉันอย่างนั้นแหละ เพราะสวยมั้งคะ อุ๊ย ยังกะสวยตาย เธอบ่น หน้ากลมๆแป้นๆกลางๆ โดยเธอลืมมองว่าตัวเองก็มีรูปหน้าแบบนั้นด้วย ได้นางงามมาได้ยังไงกัน หากไม่ดูหน้าแล้วล่ะก็ คุณขาก็ต้องดูรูปร่างค่ะ ก็ออกจะเตี้ย เธอหาเรื่องค่อนจนได้ นางงามอะไรสูงแค่160กว่า ไม่ระเหิดระหงอะไรเลย เพราะไม่ชอบคุณจันแจ่มสามารถสร้างอคติได้มากมายนักหนา และรู้กันว่าเธอพยายามอย่างมากจะปกป้องชาวีเอาไว้ หลังจากเธอเสียพัฒนาไปคนหนึ่งแล้ว เธอยังคร่ำครวญไม่เลิกด้วยความเสียดายในตัวลูกชาย นายพัดมันหลงอะไร ผู้หญิงแก่กว่าตั้งหลายปี มันทำผิดธรรมเนียมเยอะแยะ ตาแก่มีเมียเด็ก ผู้คนสรรเสริญชื่นชม ว่าแน่เวลาไปไหนๆด้วยกัน แต่พอยายแก่ได้ผัวเด็กสิ ยายแก่ได้หน้า แต่ผัวเด็กจะต้องเอาปี๊บคลุมหัวกันไปเลยทีเดียว เพราะเธอคิดแบบนี้ แต่เธอไม่สามารถล้อมคอกป้องกันพัฒนาได้อีก เพราะความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวของเขา เธอเลยหันมาปกป้องชาวีแทน แต่บันวันใจว่าชาวีก็คงจะเดินตามรอยพัฒนานั่นแหละ เธอมีลูกชายแสนจะตั้งมั่น เชื่อมั่น ในตัวเองอย่างร้ายกาจ พวกเขาจะทำตามเสียงบัญชาจากข้างในหัวใจของตัวเอง มักจะมองข้ามหัวอกพ่อแม่ไปเสมอ นางงามน่าจะเกิน170ได้แล้วนะ งั้นต้องมองใหม่ค่ะคุณ มองตรงไหน เธอยังตั้งแง่อยู่นั่นเอง ก็มองว่าอวบดีไงล่ะคะ วันก่อนนู้นมาหาคุณชาวี นินทากันทั่วเรือนว่าตรงเป้ากางเกงรัดรูปนะ เห็นรูปเห็นรอยแล้วร้องโอ้โห ตายแล้วแก คิดอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียด เธอร้อง ฉันจะทำยังไงดี ไม่อยากให้บัวรินตามเข้าไปหานายชาวีเลย ไม่ยากค่ะ นางมณีตอบด้วยสีหน้ามีเลศใน รถยังไปไม่ไกล เธอกลัวงูจะแย่ แกหมายความว่า คุณจันแจ่มขยายตากว้างแล้วยิ้มทั่วหน้ากระนั้นยังอุตส่าห์ออกตัว แหม มันก็ออกจะโหดไปสักหน่อยนะที่จะต้องเอางูโยนใส่หน้ารถ ไปจัดการไป แล้วตอนเช้าฉันจะได้ใส่บาตรทำบุญให้ ต้องเอาเขามาจับโยนเล่นอีกแล้ว บัวรินกลัวงูที่หนึ่งแถมด้วยว่ายังเชื่อเคราะห์เชื่อลางงูตกหน้ารถปุ๊บคงขวัญกระเจิดกระเจิงไม่มากก็น้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะออกไปพูดสำทับอีกแรง รับรองแจ้นเข้าเมืองไม่ทัน ฮ่า กว่าจะป้องกันพ่อยอดชายนายชาวีได้เราสองคนจะบาปแค่ไหนกันเนาะ คุณจันแจ่มลำพึงรำพันออกมา บัวรินไม่ทันตระหนักถึงอันตรายที่จะมาถึงตัวแม้แต่น้อยหล่อนขับรถยังไม่ทันจะพ้นอาณาเขตบริเวณนี้หล่อนก็เหยียบเบรกเต็มเท้าหากจะใช้คำพูดที่ถูกต้องน่าจะเป็นว่าหล่อนกระทืบลงบนเบรกเสียมากกว่าหล่อนหัวขมำไปข้างหน้าแล้วบัวรินก็ด่ารัวเป็นชุด หล่อนเป็นคนปากจัด เพราะหล่อนมีแม่เป็นแม่ค้าขายผักหล่อนรับเอาคำด่ามาจากสภาพแวดล้อมรอบๆตัวหล่อนสามารถขุดเอาคำด่าประเภทชวนขนลุกพองสยองไปทั่วตัวขึ้นมาได้หน้าตาเฉยแต่ไม่หรอกบัวรินไม่ด่าพร่ำเพรื่อไปนักเพราะหล่อนละเว้นบางคนยิ่งตอนหล่อนได้นางงามมาครองบัวรินพยายามระวังเก็บปากเก็บลิ้นตัวเองสุดฤทธิ์อย่างดีพอไม่ทำให้ตัวหล่อนเองประสาทเสียเพราะความหงุดหงิดหล่อนจะด่ารัวๆในใจ ไม่เล็ดลอดออกมาภายนอกเพราะหล่อนกลัวเสียสถานภาพนางงามของตัวเองมันชวนขายหน้านัก แม่ยังว่าเดี๋ยวนี้บัวรินดัดจริตมากโขเลยทีเดียวเพราะหล่อนไม่เถียงเพราะหล่อนมาตกอยู่ในสภาพที่ต้องถีบตัวเองขึ้นมาสู่วิมานชั้นฟ้าหล่อนจะเป็นนางดินมอมแมมเห็นจะไม่งาม ที่หล่อนต้องเบรกเพราะหล่อนมองเห็นอะไรบางอย่างเป็นเส้นยาวๆพาดหน้ากระจกบัวรินไม่ทันสังเกตเพราะหล่อนขับรถผ่านหอสูงที่ใช้เก็บน้ำฝนของที่นี่ และไอ้เจ้าเส้นยาวๆนั่นโยนลงมาจากหอสูงแห่งนี้ มันคือเจตนาแต่เพราะบัวรินไม่ได้สนใจเพราะหล่อนมัวแต่ตกใจแทบสิ้นสติ บัวรินเกลียดสิ่งที่เป็นเส้นยาวๆมากปกติหล่อนก็กลัวตามภาษาผู้หญิงอยู่แล้วคือกลัวงูจับใจและนี่มันหล่นใส่หน้ารถหล่อนสุดจะทนเลยจริงๆหล่อนไม่อาจจะรับได้อีก หล่อนเอาแต่แหกปากร้องโหยหวนและเสียงของหล่อนเล็ดลอดออกมาภายนอกอีกด้วย รถจอดสนิทกับที่แต่หล่อนไม่สามารถจะเอารถออกได้อีกร่างกายของหล่อนหมดแรงขยับเขยื้อนดวงตาเบิกโพรงและนางมณีก็ออกมา นางพยักหน้ากับคนของนางให้ไปเก็บงู ให้รางวัลมันหนักๆนะ สู้มาเป็นผู้ช่วยนางกำชับและไปเคาะหน้าต่างกระจกของบัวริน บัวรินออกมา โอ้ยจะตายแล้วจะตาย หล่อนร้องยกมือพนมหน้าซีดขาว ดวงตาบอกความตระหนก งูมาจากไหน หรือหล่อนจะเคราะห์ร้าย โบราณบอกว่าจิ้งจกตกใส่ต้องหยุด นี่งูใหญ่กว่าจิ้งจก น่าเกรงขามกว่าจิ้งจกหลายเท่านัก บัวรินเปิดประตู เอามันออกไปจากหน้ารถฉัน เด็กๆมันกำลังจะทำ เอามันออกไปก่อน ต้องใช้คนงานชาย3คนด้วยกัน มาหามมันออกจากหน้ารถของบัวริน หล่อนค่อยๆเปิดประตูมาอย่างท่าทีระทวยจัด แล้วหล่อนก็โผล่เข้าหานางมณี ทั้งที่ปกติไม่ชอบหน้ากันสักเท่าไหร่ ช่วยด้วย หล่อนร้องออกมาก่อนจะทรุดหวบรูดตัวเองลง นางมณีมองด้วยแววตาพอใจอย่างยิ่ง และเรียกคนมาหามบัวรินขึ้นเรือน มีคนเต็มใจอาสาเพราะบัวรินเป็นถึงนางงาม คนงานชายอยากจะทำแบบนี้กันจนแย่งยื้อ แล้วนางก็ต้องเอ็ด อะไรกันนักหนา มาแย่งกันไป เจ้ามิ่งเป็นคนแบก นางเลือกเอง และตอนพาบัวรินกลับขึ้นเรือนมาอีกครั้งนั้น คุณจันแจ่มทำตาปริบๆ เอามาทำไมอีก สิ้นสติสมประดีค่ะ กลัวขนาดนั้นเชียว แหมเจ้างูตัวนั้นออกน่ารักอุ้ยอ้ายออกอย่างนั้น ถึงว่าสิคะ นางมณีคล้อยตาม น่ารักจะแย่ เพราะนางและคุณจันแจ่มออกจะเพี้ยนๆพอกันตรงนี้นั่นเอง งูเหลือมตัวโปรดนี้ชื่ออุ้ยอ้าย และค่อนข้างเชื่องช้าสมชื่อ แถมยังเป็นงูเลี้ยงไม่ทำร้ายคนอีกด้วย คุณจันแจ่มต้องยอมให้ปฐมพยาบาลบัวรินกันจนกระทั่งหล่อนได้สติทำตัวสั่นขวัญหาย ดวงบัวรินจะต้องไม่ดี หล่อนพึมพำ งูหล่นมาทัก นั่นสิ นางมณีรีบเสริม ไปทำอะไรเอาไว้ หมายความว่ายังไง บนบานอะไรเอาไว้ ถูกตามเอาคืน บัวรินหน้าแห้งจัด เพราะความจริงมีอยู่ว่าหล่อนขยันบนไปเสียทุกอย่าง หล่อนดูกีฬาก็เริ่มบนให้ทีมที่หล่อนเชียร์ชนะ อยากให้การงานปลอดโปร่งก็บน อยากให้การเดินทางราบรื่นก็บน และเรื่องบนบ่อยมากก็คือเรื่องของความรัก หล่อนหมดของแก้บนไปหลายอย่าง และแย่ที่สุดคือหลายๆอย่าง หลังจากปากเร็วบอกไป บัวลินจำไม่ได้ว่าหล่อนบนอะไรไว้บ้าง และงูใหญ่ตัวนั้นอาจจะมาทวงถาม หล่อนเริ่มกังวล พรุ่งนี้คงจะต้องทำพิธีแก้บน แล้วบอกกล่าวผ่านไปยังเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายสุดแท้แต่จะมารับเอาไปกัน หล่อนจะต้องทำ และตอนนี้หล่อนก็ไม่กล้าจะไปตามชาวีอีกแล้ว เพราะมันเป็นราง บัวลินเชื่อมาก หล่อนมีความเชื่ออะไรทางนี้มากมาย และหล่อนก็ได้แต่ขอร้องผ่านคุณจันแจ่ม แม้รายนั้นจะวางปึงกับหล่อนค่อนข้างมากก็ตามทีเถิด หล่อนขอคนขับรถพาหล่อนออกจากที่นี่เข้าเมือง เธอพยักพเยิดไปทางนางมณีแทน การที่เธอไม่ยอมพูดด้วยทำให้บัวรินปวดร้าวเป็นอันมาก หล่อนรู้ว่าเธอรังเกียจหล่อน และกิตติศัพท์ความหวงแหนต่อชาวีมีมากมายเหลือขนานับ มีการท้าทายขันต่อในหมู่เพื่อนของหล่อนว่าหากหล่อนฝ่ากำแพงหนาที่ชื่อจันแจ่มไปสำเร็จเพื่อนประมาณ3คนจะพากันก้มกราบเท้าหล่อนและบัวรินไม่อยากจะยอมแพ้บัวรินรักชาวีหล่อนรักเขาด้วยความจริงใจเป็นอย่างมากและรักอย่างมีเหตุผลต่อๆมา เหตุผลที่ว่าก็คือจะหาใครได้เท่ากับเขาอีกไม่มี ไม่มีอีกแน่ๆเพราะเขาหล่อ พาไปไหนแล้วหล่อนยืดได้เต็มที่บัวรินชอบสายตาริษยาของผู้หญิงอื่นหล่อนพลอยเด่นไปด้วยยามปรากฏตัวข้างเขาและเขาอย่างมั่งคั่ง บัวรินไม่ชอบความยากจนเพราะนั่นคือสาเหตุของชีวิตลำเค็ญเขาร่ำรวยและมือเติบใจใหญ่เขาไม่เคยขี้เหนียวเลยเขาเป็นคนดีมากๆดีตรงที่เขายกย่องให้เกียรติหล่อนอย่างดี เมื่อเขาพร้อมออกอย่างนี้หล่อนก็เลยหลงเขาอย่างหนักและอีกข้อที่บัวรินรู้แจ้งคือเขาเป็นนักรักที่ดีมากอีกด้วยเขาทำความสุขให้แก่หล่อนอเนกอนันต์เขาทำให้หล่อนถึงสวรรค์ทุกหนใครจะมองอย่างไรช่างเถิดหล่อนพอใจ นางมณีเรียกเจ้ามิ่งมามอบหมายให้ขับรถพาบัวรินไปส่งและนางหัวเราะกับคุณจันแจมหลังจากนั้น บัวรินเป็นลมเลยค่ะแหกปากร้องกรี๊ดในรถเป็นนาน เธอหัวเราะตามพลางว่า เราทำบาปหรือเปล่านี่ ไม่ค่ะไม่เลย เราป้องกันคนของเรา ชาวีไม่น่าไปนัวเนีย นั่นสิคะเผื่อจะหลงเอาจริงแต่งงานขึ้นมา เธอชักสีหน้าอย่างหนึ่ง ฉันไม่ยอมนะมณีไม่ยอมจริงๆด้วย แน่ใจนะคะว่าจะขวางอยู่เขาก็ร้ายนักหนาร้ายยิ่งกว่าคุณพัฒนา ขนาดนั้นก็ยังออกไปนอกทางจนได้ ฉันจะมองหาผู้หญิงดีๆให้เขา หากเขายอมนะคะ ฉันจะหลอกล่อจนเขาต้องยอมแล้วหากเขาไม่ยอมฉันจะยอมเสียเองแต่ต้องที่สุดก่อนนะไม่ถึงแล้วก็ฉันไม่ยอมแน่ ป่านชะนี้ทำอะไรคะไม่มีบัวลินแล้วคุณชาวีจะมีใคร ทั้งสองคนก็ไม่มีตาทิพย์มองเห็นว่าชาวีกำลังทำสิ่งใดอยู่ด้วย ทันสมัยเหมือนกันทิพเกสรคิดในใจเพราะเขาเพิ่งใช้มือถือทิพเกสรไม่คุ้นกับคนที่นี่มากนักหล่อนจากไปหลายปีหล่อนไม่รับรู้ความไฮเทคของผู้คนร่วมชาติตัวเองหล่อนไม่พูดเลยสักคำในตอนที่เขารับสายตราบจนเขาพูดเสร็จหล่อนทำเหมือนว่าเรื่องของเขาไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องกับตัวหล่อนเลย โอเคเสร็จละเราไปกันได้ ดี เราอาจจะถึงดึกๆทำไมต้องดึกเพราะถนนมันไม่ดีแล้วไกลมากไหม ไม่ไกลหรอก ทำเวลาหน่อยแล้วกันหล่อนกำชับฉันเหนื่อยอยากจะนอน เอ๊ะคุณนาย มีอะไร อย่าบอกว่าอยากนอนต่อหน้าผู้ชาย ทำไม น้ำเสียงทิพเกสรหลากหลายไปด้วยความงุนงงเพราะหญิงสาวคิดว่าตัวเองพูดออกมาแสนจะปกติเขากลั้วหัวเราะในลำคอแล้วบอกหน้าตาเฉย ผู้ชายจะคิดว่างั้นเรามานอนด้วยกัน ทิพเกสรเพิ่งคิดทันหล่อนโกรธจัดแต่หล่อนเป็นคนถือตัวค่อนข้างจัดอีกนั่นแหละหล่อนโกรธตัวเองมากกว่าจะโกรธเขาโกรธตรงที่เปิดช่องทางให้ไม่น่าเลยหล่อนไม่น่าพูดออกมาแบบนั้นเลยพูดให้เขาเอาไปต่อเติมหัวเราะเล่นสนุกหล่อนไม่พูดอะไรด้วยอีกแต่เชิดคอแข็งชาวีมองแล้วอดคิดไม่ได้ว่าหล่อนคงจะริทามากนักหนาเขาสงสารพี่ชายของเขาพัฒนาคงจะเจอหนักกว่าใครและเขาเชื่อว่าคุณงามความดีใดๆก็ตามแต่ของพัฒนาคงไม่ได้ซึมเข้าไปในหัวใจของทิพเกสรเลยเขาจำได้ว่าพี่ชายเล่าเสมอว่าถูกทิพเกสรต่อต้านเสมอมาเขาออกรถหนทางไม่สะดวกระยะทางเหมือนจะไกล และเพราะว่าเป็นชนบทพอค่ำหน่อยก็มืดสนิท ทิพเกสรรู้สึกว่าความรุ่มร้อนของอากาศหมดไปมากตอนฟ้าเริ่มมืดสนิทอากาศเย็นลงทีละน้อยยิ่งรถบุกไปตามเส้นทางแคบๆที่บางตอนมีกิ่งไม้โน้มลงต่ำมาเกะกะนั้นยิ่งดูวังเวง ทิพเกสรอดถามตัวเองไม่ได้ว่าหล่อนคิดอย่างไรกับการวางใจเดินทางมากับคนแปลกหน้าไปสู่จุดหมายปลายทางที่หล่อนเองก็ยังหาความมั่นใจไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ หล่อนสติเสียหรือเปล่าและนี่คือการกระทำของคนที่ร่ำเรียนจนจบปริญญาตรีและทะนงตนว่าฉลาดพออย่างนั้นหรือหากมีเหตุร้ายเล่าในเส้นทางเปลี่ยวเงียบวังเวงกับชายแปลกหน้าหล่อนจะป้องกันตัวเองได้แค่ไหน เอาเสื้อไหม หล่อนกำลังคิดเพลินๆก็ได้ยินเสียงเขาถามหล่อนส่ายหน้าแทนคำปฏิเสธ นั่งห่อไหล่ตัวงอหล่อนแค่เย็นๆไม่ใช่เย็นภายนอกผิวกายนี้แต่เย็นข้างใน คุณนายชื่ออะไร ถามทำไม อ้าวไม่รู้ชื่อแล้วจะเรียกกันยังไง ไม่จำเป็นต้องมีชื่อ ก็เรามาด้วยกัน แต่เราจะไม่ไปด้วยกันตลอด บอกหน่อยนะเราคงเจอกันอีกถ้าทางคุณนายจะมาอยู่นาน อย่าเรียกฉันว่าคุณนาย งั้นเรียกเจ๊นะ ไม่เอาเหมือนกัน แล้วจะเอาอะไร ฉันชื่อเก๋ ทิพเกสรจำยอมบอก แหมชื่อเพราะ ชื่อนายล่ะ แล้วเขาควรจะบอกชื่อจริงหรือไม่ เขาลังเลเล็กน้อยก่อนจะพบว่าเขาไม่ควรจะเปิดเผยความจริงทั้งหมด แต่น่าจะบอกชื่อจริงของตัวเองได้ ชาวี หล่อนยังอดคิดไม่ได้ว่าชื่อของเขาไพเราะ ชื่อพระตั้งกระมัง พระตั้งชื่อเก่งๆกันทุกองค์ หล่อนไม่ยกย่องเขา หล่อนแทนตัวเขาว่านาย เพราะทิพเกสรคือคนถือตัวมาก หล่อนประเมินคนจากการแต่งกาย ท่วงท่ากริยาสภาพรถ และเมื่อชาวีแกล้งทำเสียงเน่อๆเพี้ยนๆด้วยแล้ว ทิพเกสรคิดว่าเขาก็แค่ชาวบ้าน แต่พัฒนาเหมือนกัน มีเครื่องมือสื่อสารติดต่อ เพื่อข่าวสาร ข้อมูล ไม่เลวนักสำหรับชนบทที่มีการพัฒนา หล่อนก็จะมาอยู่ที่นี่ การที่เขายังมีสิ่งบ่งบอกกลิ่นอายการพัฒนาทำให้ทิพเกสรมั่นใจว่าหล่อนไม่น่าจะยากแค้นจนเกินไป และหล่อนสรุปเอาว่า การที่หล่อนยอมพูดจาตอบโต้กับเขา ก็เหลือจะพอแล้ว ระวัง เขาบอกแล้วทิพเกสรไม่ทันได้ทำตามคำตะโกนนั้น หล่อนก็เลื่อนตัวลงจากเบาะไปพับครึ่งยันกับคอนโซลข้างหน้า ขากระแทกแรงกึก หัวโขกลง และหล่อนรู้สึกว่ารถเบรกอย่างแรง หล่อนคิดว่าตัวเองไม่ได้ร้อง แต่เสียงนั่นคือเสียงหล่อน เพราะหล่อนร้องเพราะตกใจ และคนเจ็บ แล้วทิพเกสรก็กรี๊ด ทำไมไม่บอกก่อนจะเบรกรถ นายทำอะไร นายทำฉันเจ็บ เจอหลุม หลุมอะไร นั่นไง เขาให้หล่อนดูตามมือของเขา แสงไฟจากหน้ารถ มองเห็นหลุมใหญ่ ที่หากตกลงไปคงจะลำบากตอนเอารถขึ้น เพราะดินค่อนข้างแฉะ ทิพเกสรทำหน้างงๆ ไม่ใช่หน้าฝนสักหน่อย ไม่ใช่เลย น้ำในหลุมนั่นมาจากไหน ไม่เบรกแล้วก็ติดแงก ฉันเจ็บ ตรงไหน และทิพเกสรคาดไม่ถึงก็คือ เขาใส่เกียร์ว่างเอาไว้ แล้วหันมาหาหล่อน ในรถไม่สว่างมากนัก รวมกับรอบๆรถก็ค่อนข้างมืด ทิพเกสรเห็นเขาคว้าไฟฉายพรวดมาส่องหน้าหล่อน ไฟจ้าเข้าตาจนหล่อนต้องเอาแขนป้องหลบ หล่อนโกรธจนลืมตัวทีเดียว อีตาบ้านี่ซุ่มซ่ามเสอะซะ เอาไฟฉายออกจากหน้าฉันนะ นายจะทำอะไร จะดูว่าเจ็บตรงไหน ไม่ต้อง หล่อนปัดกระบอกไฟฉายอย่างแรง นายควรจะหาทางไปต่อ ฉันต้องการถึงน้ำโป่งอย่างมาก ขอให้นายเข้าใจด้วยแล้วกัน เข้าใจตามนี้นะ นายอย่าทำร่ำไรเลยเสียเวลาฉัน คุณนายพูดจาไม่เพราะ เขาพ้อ ผมทำเพราะความหวังดี ก็มาหาว่าอย่างโน้นอย่างนี้ เขาจะปล่อยหล่อนกลางทางหรือเปล่า หล่อนชักเสียว เพราะทิพเกสรพยายามอ่อนลงบ้าง เอาละ เราจะไม่มาเถียงกันอีก ฉันต้องการถึงน้ำโป่งไวที่สุด นายคงจะเข้าใจนะ ฉันเพลียมากพอแล้ว ฉันไม่เจ็บตรงไหนแล้วด้วย ขอบใจ หล่อนจำใจเอ่ยออกมา เพราะชาวีพอจะรู้ทันอีกด้วย เขาได้แต่หัวเราะ หล่อนยังฉลาดพอจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร และเขาคิดว่าหล่อนคือสีสันอันเร้าใจ คือความท้าทาย แต่ที่เขาไม่รู้ ก็คือรสชาติของหล่อนนั่นแหละ